อีมีบ่ จะได้ไปอีบ่ เดี๋ยวไปอีบ่ ไปบางคันน้อยเสียสบาย
สิ่งที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ชีวิตเวียนว่าย อยู่ในวังวน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สักคน ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพื่อนนิ่มเด้ เห็น มาสิมาอยู่
เพื่อนโอ้ยมา
เห็นไหม
แต่ตอนนี้อองฟองมันงามขึ้นหรือเปล่า มันงามขึ้นหรือเปล่าคะเห็นไหม มีคนบอกว่านางสวยมาก
งามเด้อเห็น
เห็นอยู่บ่
เห็น
งามบ่
อุ้ยเป็นตาย้าน สร้างเป็นตาอุ้ย ห่า อุ้ยดิว ว่าอันบ่เฮ็ดก็สิใครก็เฮ็ดอยู่เนาะ หน้ามัน แพนลี ฟันหมูมันเสียมาแพนลีได้เลยตาย ฟัน มันจะเออมันจะกิน
อ้าวเดินเร็วๆหน่อยจ้ะ นี่แน่ใจนะว่าเราจะทำงานที่นี่ได้ฮะสวัสดีคุณผู้ชายก็ซะสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
นี่เรามาอยู่ที่นี่นะ ต้องหมั่นเอาอกเอาใจคุณผู้ชายให้มากๆเข้าใจไหมท่านถึงได้เมตตา เอาละเธอเอาของไปเก็บซะก่อนไป
ผู้หญิงมัน
นี่แกเอาเครื่องเพชรไปซ่อนไว้ที่ไหนฉันถามว่าแกเอาเครื่องเพชรไปซ่อนไว้ที่ไหน แกไม่ต้องบอกฉันก็ได้
มากเลยสามคนนี้ มิดเลย
ความเลว รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วยังยอมไปเป็นเมียน้อยอีก
จะหัวเราะ
อ่ะเร็วๆเร็วหน่อยจ้ะ นี่นะ
ชื่ออะไรวะ มองเห็นไหม
เสียวหัว
กินเหล้า อืมจนเครียด กินเหล้าก็เลยยิ่ง ยิ่ง มันก็เลิกสิเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้
อ่าปรบมือให้กับคณะสีน้ำเงินด้วยนะครับ อันควรว้าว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 